กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผมกับสร้างสมปีมีชัยชาแนลครับผมวันนี้มาภารกิจ เจาะท่อครับผม จะเดินท่อเอ่อท่อน้ำหยดครับผมก็เลยมาเจาะท่อให้คุณอาครับผมอยู่ที่ อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละครับผมภารกิจวันนี้อยู่ทุ่งครับผม วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อดอกเจาะ สิบหก มิลครับผมดอกเจาะท่อตัววาง ท่อหยดน้ำโดยเฉพาะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมีสปริงอยู่ในตัว ต้องใช้งานเฉพาะครับผมถ้าใช้งานไม่เฉพาะเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันครับผมเขาเตรียมมาให้พร้อม อุปกรณ์พร้อมเตรียมลุยครับผม อันดับแรกก็นี่ครับหามท่อช่วยคุณอาครับผมท่อสองนิ้วครับผมเราต้องต่อท่อกันก่อนครับผมไปตาม วางตามคันนาครับผมเพราะว่าคันนามันจะสูงกว่าไร่อัน ตัว
น้ำมันบ่มีแรง
ให้นาสักหน่อยครับผม
แรงอัดปานใดหรอวะ
ตอนนี้ก็ให้คุณอาต่อไปก่อนครับผมผมก็วางท่อไปก่อนครับผมวางไว้วางไว้เดี๋ยวคุณอาจะ
น้ำบ่มีแรงอัดปานใดหรอวะ เอ้า
ต่อต่อไปนี้ก็ต้องไม่ต้องใส่กาวนะครับผมเดี๋ยวมันจะ
เจ้าให้เอามาเด้นี่
มา
ลื่นลำบาก ต่อให้แน่นครับผมแค่น้ำไม่ซึมเยอะก็โอ
ก็ไปทาง
เอาบ่แต่เอาไปใช้มันตอกได้อยู่บ่ล่ะ
เคแล้ว
เอาไว้ข้างหลัง
บ่ได้ก็ไม่อะไรเยอะแยะ อืม
ดูช่วงเช้าอากาศเย็น ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับผมไม่มีเมฆสักก้อน เราเลยก็เจาะ เมื่อวางเสร็จแล้วก็มาไล่เจาะกันเลยครับผมวันนี้อากาศก็เย็นสบายครับผมสายมาอาจจะร้อนนิดหน่อยก็ต้องรีบทำครับผม เจาะเลยครับ
อืมเจาะแบบง่ายๆไปเลย
เมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาวางลูกยางกันก่อนครับผมตัวนี้จะเป็นก๊อก ตัวต่อท่อน้ำซึมครับผมนี่ครับลูกยางก็จะประมาณนี้ครับผม เอาด้านจะมีด้านที่กว้างและด้านที่เล็กครับผมเอาด้านที่เล็กใส่ไปก่อนข้างในครับผม เราต้องเช็ดทำความสะอาดขี้เอ่อท่อ
มันก็ใส่ง่ายเลยล่ะ
พี วี ซีออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะ
อืม แล้วก็สูตรตัวนี้เขา
ซึมมาก
อืม
<coughs> เดี๋ยวจะมันซึมออกมาครับผมไม่ใช่ซึมมาก
อืมอืม
นี่ครับผมเราจะก็จะวางลายไปก่อนครับผมก็ช่วยกันติดกับคุณอาครับผมเนี่ย
ตัว
เป็นตัวช่วยบ่
ตัวเขาได้
มันก็บ่ถือว่ายากว่าง่าย
อ่า ปิดไว้พร้อมแต่ที่เปิดไว้เปิดน้ำ ที่เปิดน้ำให้มัน
<laughs>
เอาขี้อะไรออก
อ๋อ
ขยะยัง
สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้อธิบายในเรื่องการทำงานมากสักเท่าไหร่ครับผม เพราะว่า เอ่อเป็นกิจกรรมการถ่ายคลิปธรรมดาของผมนะครับผมก็เลยไม่มีรายละเอียดของเรื่องของ การบอกอุปกรณ์มากสักเท่าไหร่ ก็แค่บอกเรื่องการ ทำงานของหน้างานเท่านั้นเองครับผมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ สำหรับใครที่จะเอาไปลองกำลังจะทำสวนเกษตรน้ำหยดนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูได้ครับผม เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนมากก็ คุณอาก็สั่งซื้อทางออนไลน์ครับผมให้ลูกสั่งให้ครับผม เพราะว่ามันจะถูกกว่าท้องตลาดนิดนึงประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนะครับผม วันนี้ก็อากาศจะเริ่มร้อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีมีความสุขทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผมในการทำคลิป สวัสดีคลิปนี้ก็ สวัสดีคร
ตัวนี้งัวนางัวลัง
บ